สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดที่กองทัพอิสราเอลต้องการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางให้สิ้นซากไม่ให้มาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลได้ต่อไป ส่วนกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นก็พยายามโจมตีใส่ทหารอิสราเอลและประเทศอิสราเอลเช่นกัน ทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลและกองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์วันเดียวดับไปสามคนคารถไปเกิดใหม่เรียบร้อย แต่ก็มีทหารอิสราเอลเสียชีวิตจากการสู้รบกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาดับเพิ่มอีกหนึ่งคน และเหตุการณ์ที่กลุ่มกบฏ Houthi ก็พยายามจะช่วยฮามาสในฉนวนกาซาให้ได้ยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลอีกแล้ว เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นยังคงเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลเปิดฉากถล่มโจมตีอย่างต่อเนื่องครับต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาภายใต้ภารกิจที่ใช้รหัสว่ารถถังของกีดอนนะครับ หรือกีดอนอิสชาลีออตนะครับ ที่งานนี้ก็ถล่มปูพรมกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาทั้งกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศนะครับ ที่มีฉากการสู้รบและมีความเสียหายเกิดขึ้นที่ฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลทั้งกองทัพบกกองทัพเรือทัพอากาศที่เหตุการณ์แรกนั้นเป็นการโจมตีด้วยกองทัพอากาศก่อนนะครับถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งจนทำให้เสียหายยับเยินเกิดกลุ่มควันฟุ้งกระจายไปทั่วฉนวนกาซาเลยนะครับ รวมถึงกองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลถล่มโจมตีจัดหนักจัดเต็มต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่พวกเขามีนะครับ ทั้งอาวุธประจำตัวอาวุธของรถถังยานเกราะต่างๆนะครับ รวมถึงการสนับสนุนการโจมตีทางอากาศด้วย ตามที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่า เครื่องบินรบเทพของกองทัพอากาศอิสราเอล ซึ่งถูกชี้พิกัดโดยกองพลที่ หนึ่งหกสอง ของกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอล ได้ทำการโจมตีและสังหารผู้ก่อการร้ายที่ระบุว่าชื่อนายมูฮัมหมัดซาฮินและสมาชิกอีกหลายคน ซึ่งนายมูฮัมหมัดซาฮินนั้นเป็นสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายนุกบาของกองพลจาบาเลียตะวันออกและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซา โดยผู้ก่อการร้ายฮามาสที่ชื่อซาฮินนั้นทำร้ายประเทศอิสราเอลและมีส่วนร่วมในการสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และกองทัพอิสราเอลก็หาข้อมูลข่าวกรองจนพบว่าเขาอยู่ตรงไหนของพื้นที่และนำมาสู่การปลิดชีพเขาโดยเครื่องบินรบเทพไปในที่สุดนะครับ และในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น กองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีเป้าหมายมากกว่า หนึ่ง ร้อยสิบห้า แห่งทั่วฉนวนกาซาโดยเป้าหมายที่ถูกโจมตีได้แก่บริเวณที่เป็นเครื่องยิงจรวดโครงสร้างพื้นฐานทางทหารอุโมงค์ใต้ดินพื้นที่ก่อการร้ายและโครงสร้างพื้นฐานก่อการร้ายอื่นๆอีกหลายแห่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงพันธมิตรอย่างญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์และในขณะเดียวกันกองพลที่หนึ่งหกสองของกองทัพอิสราเอลก็ปฏิบัติการทางภาคพื้นดินเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากในฉนวนกาซารวมถึงกองทหารเรือของกองทัพอิสราเอลก็ได้ดำเนินการร่วมด้วยนะครับโดยโจมตีร่วมมือกับกองกำลังภาคพื้นดินต่อเป้าหมายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ในบริเวณฉนวนกาซาทางตอนเหนือนะครับที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ภาพวิดีโอภาพนิ่งบางส่วนนะครับให้เห็นว่าพวกเขากำจัดกลุ่มก่อการร้ายอย่างหนักหน่วงและรุนแรงทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับเพื่อกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากรวมถึงโอกาสที่จะช่วยเหลือตัวประกันหรือบีบบังคับให้ฮามาสปล่อยตัวประกันออกมาให้ได้ในภายหลังและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ชะตาขาดของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์เพื่อนรักของฮามาสนะครับที่มีความเคลื่อนไหวของสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่จะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลและกองทัพอิสราเอลครับงานนี้กองทัพอิสราเอลนั้นก็ได้ตัดไฟแต่ต้นลมได้ปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ดับสยองคารถไปสามคนในวันเดียวนะครับที่กองทัพอิสราเอลต้องการกำจัดสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์เหล่านี้หลังจากพบว่าละเมิดกฎการหยุดยิงนะครับและมีความเคลื่อนไหวที่จะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลที่กองทัพอิสราเอลได้ระบุเพิ่มเติมว่ากองทัพอิสราเอลได้สังหารสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์วันเดียวจำนวนสามคนในพื้นที่ของเลบานอนทางตอนใต้ที่ระบุว่าหนึ่งในนั้นเป็นระดับผู้บัญชาการของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่เป็นหนึ่งในกองพลรัฐวันของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ด้วยนะครับที่ระบุว่าการโจมตีด้วยโดรนในทางภาคใต้ของเลบานอนเมื่อช่วงเช้าของวันที่ผ่านมานั้นกองทัพอิสราเอลได้ใช้โดรนโจมตีปลิดชีพสมาชิกที่เป็นระดับถึงผู้บัญชาการกองกำลังพิเศษรัฐวันของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นถนนในพื้นที่เมืองยาเธอนะครับทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนจะทำให้เขาดับสยองคารถไปในที่สุดนะครับและในวันเดียวกันก็สามารถปลิดชีพสมาชิกของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ได้เพิ่มอีกสองคนนะครับหลังจากที่ขับเคลื่อนยานพาหนะทั้งมอเตอร์ไซค์รวมถึงเดินเท้านะครับในพื้นที่ของทางภาคใต้เลบานอนที่หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลสืบทราบมาว่าพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่จะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลนะครับที่มีการขนย้ายอาวุธไปยังพื้นที่ของสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์และแล้วพวกเขาก็ชะตาขาดนะครับถูกกองทัพอิสราเอลจับได้และนำมาสู่การปลิดชีพเขาดับสยองคารถไปในที่สุดตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏนะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์สามนายไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองที่มาให้ทุกแก่ท่านก่อนมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายทุกนั้นก็ถึงตัว และข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวเศร้าของทหารอิสราเอลเมื่อมีทหารอิสราเอลเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับระหว่างการสู้รบในฉนวนกาซาทางตอนใต้เมื่อวานนี้ที่กองทัพอิสราเอลประกาศไว้โดยทหารอิสราเอลคนดังกล่าวนั้นมีชื่อว่าจ่าสิบเอกดานิโลโมคานูวัย ยี่สิบ ปีจากกองพันที่ แปดสิบสอง ของกองพลยานเกราะที่ เจ็ด จากโฮลอนโดยจากการสืบสวนเบื้องต้นทหารอิสราเอลคนดังกล่าวนั้นเสียชีวิตจากเหตุอาคารถล่มนะครับหลังจากที่มีการระเบิดอุปกรณ์และมีทหารอีกหนึ่งนายนะครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากเหตุการณ์ดังกล่าวตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวเสริมนะครับก็เป็นความสูญเสียของทหารอิสราเอลที่ต้องการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากและช่วยเหลือตัวประกันออกมานะครับแต่ก็แลกด้วยชีวิตทหารอิสราเอลแบบนี้นะครับขอสดุดีความกล้าหาญของทหารอิสราเอลที่สละชีพเพื่อชาติและสละชีพเพื่อช่วยเหลือตัวประกันออกมาให้ได้นะครับพี่น้องแอดมินขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของทหารอิสราเอลในครั้งนี้ด้วยนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนที่ยังเหิมเกริมเล่นงานประเทศอิสราเอลอยู่นะครับพี่น้องที่งานนี้กองทัพอิสราเอลระบุว่ามีขีปนาวุธพิสัยไกลที่กลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านยิงไปที่อิสราเอลในพื้นที่ของเมืองหลายเมืองนะครับในพื้นที่ของประเทศอิสราเอลแต่ได้รับการสกัดกั้นโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้สำเร็จในช่วงวันที่ผ่านมาโดยมีเสียงไซเรนดังขึ้นบริเวณเมืองเยรูซาเล็มนิคมเวสต์แบงก์ทางตอนใต้และชุมชนใกล้ทะเลเดดซีก่อนที่เสียงไซเรนจะดังขึ้นประมาณหนึ่งนาทีก็มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าไปยังประชาชนนะครับโดยแจ้งให้พลเรือนการโจมตีด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลผ่านการแจ้งเตือนแบบพุชบนโทรศัพท์ของประชาชนชาวอิสราเอลนะครับและนั่นเป็นการโจมตีด้วยขีปนาวุธของกลุ่มกบฏ Houthi ครั้งที่สองของอิสราเอลในวันเดียวแต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลสกัดได้หมดนะครับและคาดว่ากองทัพอิสราเอลมีแผนการตอบโต้กลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนอย่างหนักหน่วงและสาสมแน่นอนก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ